ผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมเนาะตอนนี้ก็ เออเราเห็นบุคคลหนึ่งเขา มาจากไหนก็ไม่รู้นะ เขามาจากไหนก็ไม่รู้นะ แต่เขามาเขาเข้ามาแล้วเขาคือลืมกฎระเบียบนะ ลืมกฎระเบียบไม่เคยมารายงานตัวเลย เนี่ยเข้ามาถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รายงานตัวนะ นะ
ขี่ตัวพันเลย
มาถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รายงานตัวนะ ฮะเดี๋ยวเราต้องไปเคลียร์แล้ว ทำไมไม่รายงานตัว อ๋อพวกคุณพวกคุณเนี่ยคือเข้ามาในพื้นที่แล้วพวกคุณลืมกฎระเบียบใช่ไหม ฮะ ไม่รายงานตัวเลย
เขาประชุมอันนี้อยู่
นี่นี่ยังไม่รายงานตัวใช่ไหม
ลายแล้วลายกับป้าแล้ว
ได้แล้วเจอแล้วเจอกันแล้ว เจอกับป้าแล้วเมื่อกี้ครับ
เป็นไงมั่งครับไปอยู่ตาก
สบายสบายดีครับ
แห้งยัง เอ้ยอยู่ตากอยู่หรืออยู่ลำปาง
ตากตากตาก
อ๋อ
ตากจนเปื่อยแล้วครับ
ตากจนเปื่อยอยู่อยู่ตรงไหนของตาก
แม่สอดคือแม่สอดครับ
เออเดี๋ยวจะไปเล่นด้วย คิดจะไปแม่สอดอยู่ มีพี่ชาย กับพี่สะใภ้เขาเป็นหัวหน้าตมอยู่นั่น
อ๋อ
เออหัวหน้าตมอยู่แม่สอด ก็บ้านเขาอยู่ตรงหน้าสนามบินเลย
อ๋อหน้าสนามบิน
แม่สอด
ได้ไปอยู่
บ้านบ้านพี่ชาย
เคยเคยไปอยู่สนามบิน
เขาเป็นเจ้าหน้าที่ตมอยู่ที่นั่น
ครับ
เออ
ไปดิแต่แต่ทางขึ้นไปลำบากหน่อยมันเป็นเขา
ไม่ลำบากอ๋ออยู่ที่คุณอยู่นะ
เออเอ้ามันแม่สอด
อำเภอแม่สอดเนาะ
แม่สอดเด้มันต้อง
แล้วแล้วแล้วคุณมานี่พวกคุณไม่ไม่คิดจะรายงานตัว
จากตากไปแม่สอดมันต้อง
ได้
เจอกันแล้ว
เจอกันกับใครผมเนี่ยรายงานตัวกับผมอะทุกครั้งที่พวกคุณมาคุณต้องรายงานตัวไหม
อ๋อ ยัง ก็เห็นคุยกันอยู่ก็เลยยังไม่รบกวนไง
หมวดปาล์ม
จะไปหาป้ามาแล้ว
มีทายาทยังครับ
กำลังกำลังสืบ
โอ้ย
กำลังสืบกำลังสืบเอฟชิด
กำลังสืบอยู่ปะหาทายาทหาทายาทอยู่
ค่ะ หาทายาท
เอ้ยเดี๋ยวได้ยินข่าวว่าเป็นหมวดแล้วเหรอ
ครับผม
โอ้ผู้หมวดครับ
<laughs> คือเก่าหั่นล่ะอาจารย์คือเก่าหั่นล่ะ
โอ้ยจานที่เขาผู้หมวดโอ้ยผู้หมวดเอ้ยผู้หมวด <laughs> ผู้หมวดอัด
อืม
อันนี้อันนี้ดูนะครับน้องนุ่งที่ไม่เจอกันหน้ากันนานนะครับ
ครับผม
เออดูใครหล่อกัน
สู้ๆครับสู้ๆครับ
<laughs> นะ
แต่รู้สึกว่าแอดชิด
ฮะ
ผอมลงหรือ
พี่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 ผอมลงเออพี่เข้าคอร์สอยู่ <laughs> ไม่ไม่
อ๋อพี่เข้าคอร์สพี่เข้าคอร์ส อืม เป็นเป็นเฟ
พี่เข้าคอร์สไม่ใช่อะไรนะร้อนเงินแล้วก็ไม่มีอันจะกินด้วย
อ๋อ
อันข้างหลังนี่น่าจะดี
อืม
เข้าคอร์สเข้า
ที่จะเริ่มจะผอมลงเนี่ยคือไม่มีอันจะกินด้วย เป็นไง เอามานั่งก่อนโอ้ยจะสิลูกไปใส่บุว่ามานั่งคุยกันอยู่นี่โอ้ย
เอาบ่เอ้ยเอา
คนมาคุยน้ำแต่ย่างสีย่างนี้เงือดไหลโอ้ยเป็นยังไง การอยู่การกินอยู่ทั้งพุ่น
สำบายดีครับ
หากินง่ายมาโอ้
สำบายดีเพราะเพื่อนอยู่ทางเพื่อน
ได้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 นะ
<laughs> ต้นปาล์มมือใช่
แล้วไม่ไม่ใช่เจ้า
อ๋อ
อ๋อ
ก็ลง
เป็นไง
เฮ็ดแนวกินเองครับเฮ็ดแนวกินเองอยู่หั่น
โอ้
เพราะว่าจะไปซื้อวัตถุดิบ วัตถุดิบหลักมาทำกับข้าวเอง
มองที่เจ้าไปอยู่นะค่ายทหารนะ
แม่นครับ แม่นครับทางมานี่ก็มาบ้านอุบลก็เลยแวะมาบ้านลุง
โอ้ อืม
ไปหาเพราะว่าสงกรานต์บ่ได้กลับบ้าน
เป็นหยังคือมิดซีรีปั่นอันเอียนลงตุ่มแท้พอได้พอได้ไปแล้วก็บ่มาหาเฮาจักเทื่อ
เอ้า โอ้ยไกล
อันบ่คิดฮอดหมู่ฮอดพวกอยู่แถวนี้แหน่บ
สิบสองชั่วโมงสิบเอ็ดชั่วโมงไหมครับ
่ ผู้หมวด
สมมุติมาวันศุกร์มันก็บ่ได้มันถ้ามาวันเสาร์มันก็มื้อหนึ่งแล้ว
อืม อืม
มันไกลถ้าหกชั่วโมงนี่ก็สิไคแหน่แต่มันสิ
เอารถคันไหนมาเอาคนนึกว่ารถเจ้าไหมคัน
นี่เด้คัน
โอ้นี่บ่
แม่น
คันขาวนี่บ่
คันขาว
โอ้จักชั่วโมง
สิบสิบเอ็ดชั่วโมงครึ่ง
มาฮอดนี่หรือว่ามาฮอดอุบล
แม่นประมาณมาฮอดนี่ก็ประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงครึ่ง
คือมานั่งเครื่องบินมาลงสกล
นั่งเครื่องบินมา
อืมลงสกลลงอุบลก็ได้เออนี่ก็สิได้มีคอนเทนต์เด้
บ่มีคอนเทนต์ไปรับ
เออ
มันก็บ่สะดวกบ่อนอยู่บ่อนเซานี่ล่ะ
แต่ว่ามันมันมันบ่มีบินตรง มันบ่มีบินตรง
แม่นมันต้องไปกรุงเทพก่อน
อืมเข้ากรุงเทพแล้วค่อยมานี่มันสิสองต่อ
แม่น
อืมสบายบ่ถามว่าสบายบ่สบายอยู่แต่เปลือง
เสีย แต่มันก็สิ มันเปลืองมันเสียเวลาไปนั่งท่าอีกเดะมันต้องลงปึ๊บมันต้องไปนั่งท่าเครื่องอีกแม่นบ่ล่ะ
มันก็บ่ได้นั่งดอกก็ไปหาอันสาวๆแถวนั้นคุยเล่นคุยหยอกไปซั่นตั่วเออเนาะเจ้าก็เลยอืมนี่ครับ
อ๋อเออ มันบินหลายต่อนั่นแหละ
จ่าอาจมาฮอดแล้วเด้อครับบ้านกกอกพู้นน่ะป้ายป้ายบ้านกกอกอยู่พู้น
ได้ไปเบิ่งเขาเลือกตั้งบ่ครับหรือจั่งใด
บ่ได้ไปเบิ่ง
อ๋อบ่ได้เบิ่งเขานับคะแนนเป็นตาม่วนดีเนาะใครได้ผู้ใหญ่บ้านเราก็ดีใจด้วยนะครับ
เบิ่ง อ๋อนึกว่ามาเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
บ่บ่มีสิทธิ์นำเขาดอก
อ๋อ
ทะเบียนบ้านบ่ได้อยู่นี่
อ๋ออันนี้มามารอบนี้จักมื้อ
วันอาทิตย์ก็เดินทางกลับแล้ว อาทิตย์ยามเช้า เพราะว่า
อ๋อเพราะว่าวันจันทร์ก็หยุดอีกอยู่แล้วแม่นบ่
บ่ได้หยุด
เอาวันจันทร์มันหยุดเฉยๆเดะ
บ่แม่นวันแรงงานแหม
อ๋อก็วันแรงงานนั่นล่ะเจ้าก็ใช้แรงงานเดะ
เอ้า บ่
บ่ได้ใช้
ข้าราชการ
เจ้าบ่ได้ใช้แรงงานบ่
ข้าราชการบ่แม่นแรงงาน
โอ้ยนึกว่าใช้แรงงานทางนี้แหมผลิตทายาท
อืม
แล้วตกลงเดี๋ยวนี้ไผไปเฮ็ดกับข้าว
หือ
ยังยังเป็นจ่าอันยังเป็นจ่าอาจคือเก่าบ่เฮ็ดกับข้าว
จ่าอาจครับจ่าอาจเฮ็ดกับข้าว
จ่าอาจเฮ็ดกับข้าวคือเก่าแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อขนาดเลื่อนยศแล้วก็บ่ได้ก็บ่ได้สู้เขาเจ้าบ่ได้คือเก่า
บ่สู้บ่ได้คือเก่าครับ
โอ
ต้องอ้ยู่ในโอวาท
ย <laughs>
โอวาทเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
อืม
ใช่
ยามใดสิมีบัดนี้เอาสอบถามแหน่ยามใดสิมีทายาท
มื้อนี้ล่ะ
มื้อนี้ล่ะ
มื้อนี้ล่ะโอ้
โอ้ยจัดหนัก
คือเร็วแท้
เพิ่นเปลี่ยนเพิ่นเปลี่ยนบรรยากาศ
อันนี้ มื้อนี้ล่ะว่าซั่นโอ๊ยบ่ปรึกษากันเลยมื้อนี้แล้วว่าซั่นน่ะ
บ่ได้ขึ้นทางเหนือจักเทื่ออยู่จังหวัดตากแม่สอดแม่นบ่
แม่นอยู่แม่สอดเลย
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเพราะว่าเคยมีมีมีโปรแกรมที่ที่ขึ้นไปหาพี่ชายอยู่
อืม
พี่ชายเพิ่นเป็นเอ่อพี่ชายพี่ชายลูกพี่ลูกน้องกันน่ะเพิ่นเป็นหัวหน้าตมอยู่หั่น
เนี่ย ทักหาโทรหาครับ
ทั้งพี่สะใภ้เออ
ถ้าไปแม่สอด
อ่าโอเค
เพราะว่าอยู่ในแม่สอดครับ
เดี๋ยวสิเอาเบอร์ไว้
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวพาไปแนะนำร้าน
อืม
อืม
แนะนำร้านหน่อยเด้อ
อืมสิพาไปกินข้าวพาไป
กินสาวแซ่บ
อันเดี๋ยวเออนั่นล่ะเฮาไปกินข้าวแต่ว่าบ่ต้องเอาหมดปานไปนำ
เออ <laughs> โอเคโอเคครับ
<laughs> เอออันนั้นพี่ชายก็สิบ่ต้องเอาอันสารวัตรไปนำ
อ๋อโอเค
เมียเมียเพิ่นสิเป็นยศสารวัตร
อืม
อ่าสารวัตรตมเพิ่นเป็นสารวัตรเป็น
เมียเป็นผู้หญิง
เออเมียเพิ่นเป็นผู้หญิง
อืม
ยศยศยศเพิ่นก็เป็นสารวัตรนะตำรวจ
<laughs> อ๋อเป็น
ตำรวจไอ้ตรวจคนเข้าเมืองไง
เออเออเออ
ก็ยศก็สารวัตรแหละอืมอยู่หั่นนะ
เห็นหลาย
อืม
สามสี่ด่านห้าด่านพุ่นกว่าสิขึ้นไปฮอดแม่สอดตรวจอยู่สามสี่ด่านพุ่นกว่าสิฮอดเขาก็ยังว่าเขาตรวจคนเข้าเมือง
อืม อืม
เพราะว่าฝั่งนั้นใกล้เด้
อืม
ใกล้พม่า
ใกล้สุดอะขี่รถข้ามไปก็แม่นนะ
ใกล้ เออแม่นใกล้คักๆเลยอะ
อืม
ใกล้กว่าแม่น้ำโขงเราอีก
อืม <laughs> ไปก็ส่วนมากก็ถ้าถ้าขี่รถไปก็สิอ่า
ลองขี่ไปเบิ่งไกลอยู่
ก็เคยไปอยู่เคยไปแม่สอด
<laughs> อ๋อเคยไปอยู่อ๋อ
แม่สอดนี่ไปอยู่อ่าไปหม้องใดวะไปติดตั้งเครื่องออกกำลังกายอยู่โรงเรียน
อืม
อยู่เทิงดอยเทิงเขาเทิงดอยพู้นล่ะอืมเอาเอาเร็วๆเร็วๆอีกครึ่งนาที
บ่
เออเอาสิถามหยังกันบัดนี้เอาเอาฝากฝากช่องให้แหน่
ก็
มีเฮ็ด
ฝากช่อง
<laughs>
จาร์ด Channel ด้วยนะครับแล้วก็ชิดปากแปรด้วยนะครับเออ
เอา โอ้ติเออนึกว่าบ่ฝากช่องให้นำ
เพิ่นเว้าม่วนม่วน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับ
อ๋อ
กดไลค์สักสองทีเอ้าล่อเล่น
นั่น
กดสักทีหนึ่งก็พอนะครับเออ
<laughs>
ถ้ากดสองเทือมันสีดิ่งออกนะครับ
โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นการทักทายน้องนะครับน้อง
ครับ
จะเอ้ยตัวต้องเราต้องเรียกตามยศผู้หมวดอาร์ตนะครับผมครับผมก็ยังไงก็ฝากช่องหมวดอาร์ตนี่นะ
ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
สิหาพ่อบ่เฮ้
<laughs> บ่พ่อครับบ่พ่อพิมพ์ไปเลยจาด
<laughs> หมวดอาร์ตนะครับโอ้จ่าที่เขา
แมนจาดที่เขา
ช่อง YouTube ว่าจ่าที่เขา
แมนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยน
โอ้โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่เสาข้อคือสิบ่ได้เดี๋ยวหมวดปามเตะเอาครับผมสวัสดีครับ
ครับผม